ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BLSdaily Night Session กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อย่างที่แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์เนาะ เรามีเจอกันแล้วนะคะ ในวีคนี้ก็เตยรับหน้าที่นะคะ มาอยู่กับทุกท่านนะคะ ในไลฟ์วันนี้นะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณนุกก็จะกลับมาแล้วนะคะ ก็สำหรับ เอ่อ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอทักทายทุกท่านก่อนนะคะ คุณไมค์ออโต้สามสิบหกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสวรรค์ไลค์ยูนะคะ สวัสดีครับคุณตาล เอ่อ เทคโอเวอร์รายการนี้เลยสิครับ อ่า อันนี้ <laughs> มีคนเชียร์ เทคโอเวอร์ ทุกวันนะคะ แต่ว่าเรา เรา เรายังไม่ถึงกับ เทคโอเวอร์ แต่เราจะมาบ้างประปรายนะคะ ได้ ได้เจอกันบ้างแน่ๆนะคะ แล้วก็คุณ อ๋อ คุณโซเลอยู่บอก อุ๊ย เรียกชื่อผิดชื่อคุณเตย ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เรียกผิดได้ ไม่เป็นไร แต่ว่าชื่อเตยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เอ่อ ก็คุณบิว วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ นะคะ สวัสดีครับ คุณ ทรีเซเว่น นะคะ บอกว่าช่วยเล่าเรื่องคุณนุกให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ช่วงนี้คุณนุกเขาแบบจริงจังมากนะคะ กับในเรื่องของการอ่านหนังสือ ก็ เอ่อ ให้เขาได้ใช้เวลาเต็มที่นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะมาไลฟ์เจอทุกๆท่านแน่นอนนะคะ คุณ Buffalo Clubhouse สวัสดีค่ะ โอเค ก็ทักทายกันประมาณนี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ เอ่อ วันนี้เนี่ย อย่างที่ เอ่อ เป็นชื่อหัวข้อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเช็ค เช็ค status เกี่ยวกับหุ้นเทคทั่วโลกนะคะ คือจริงๆหลักๆก็จะเป็นทางฝั่งจีน แล้วก็จีนฮ่องกง แล้วก็ฝั่ง ยู เอส นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดแต่ละตัวเนี่ย เดี๋ยวเราขอเข้าที่ ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง Daily Dashboard กันก่อนเลยค่ะโอเคค่ะ สำหรับในช่วงของ ดี อาร์ Dashboard นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วเปิดมาเนี่ย ก็ เอ่อ เป็นสลับกันเนาะ ขึ้นขึ้นลงลง อันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าสังเกตเห็นคือตัว ซี เอ ที แอล เนี่ยมันก็ลงไปค่อนข้างเยอะนะในช่วงที่ผ่านมามันก็มีการปรับตัว เอ่อ ฟื้นกันขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่า เอ่อ แอบเห็นจะแวบๆเนี่ย ดูแล้วเสี่ยวมี่นะทุกคน <laughs> คือลบไปประมาณวันนี้ก็มาในทางแบบแดงๆกันเนาะ จริงๆก็ค่อนข้างอาจจะ เอ่อ สอดคล้องไปกับตลาดสหรัฐเลยนะคะ ที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวกันแบบช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะอาจจะยากนิดนึงสำหรับ เอ่อ คน เอ่อ นักลงทุนระยะสั้นเนาะ แต่ว่าสำหรับถ้าระยะยาวเนี่ยจริงๆช่วงนี้อาจจะมองเป็นช่วงเก็บได้เลยนะ คือจริงๆอ่ะ อย่าง อย่างเตยเองอ่ะก็ เอ่อ มีการดูเรื่องพอร์ตการลงทุนของตัวเองนี่เราพูดในเรื่องส่วนตัวนะ เราไม่ได้แบบแนะนำการลงทุน แต่ว่าก็คือจะค่อนข้างแบบแฮปปี้นะกับการเห็น แดงในส่วนของหุ้นที่เรากำลังเล็งอยู่ แล้วเรารอมันลงมานานมากแล้ว แต่ว่าแบบเออมันยังไม่มีโอกาสที่จะได้ได้เก็บสักทีช่วงนี้ก็สำหรับเตยมองเป็นโอกาส เออ แต่อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะมองนะคะ ก็อันนี้เป็นประมาณนี้แหละสำหรับแดชบอร์ดส่วนในฝั่งของหุ้นจีนอะไรเงี้ยค่อนข้างทรงตัวนะสำหรับ ดี อาร์ เออแต่ว่าในส่วนของหุ้น tech เนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละไปตู้เสี่ยวมี่ก็มีการลบลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเอ่อไปตู้กับเสี่ยวมี่นี่เขามีเรื่องอะไรกันนะคะทำไมมันถึงได้เอ่อติดลบกันประมาณหนึ่งเลยนะสำหรับเสี่ยวมี่ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวขอเริ่มที่ไปตู้กันก่อนละกัน คือจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าใครเป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงนะอาจจะเห็นตัวเอ่อ ดี อาร์ Stock Spotlight นะคะ เป็นตัว paper ที่เราเพิ่งออกไปนะคะ ก็จะมีทั้งมุมมองเอ่อทางด้าน Fundamental เนาะแล้วก็เป็นมุมมองทางด้านเอ่อเทคนิคด้วยนะคะ ที่ใส่เข้าไปใน paper แต่ว่าอันนี้ก็ถ้าใครไม่ได้เป็นลูกค้าของเรานะคะ อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังละกัน อันนี้ Exclusive สำหรับลูกเอ่อผู้ชมรายการ D Daily Night Session นั่นเองนะคะ คือปกติอันนี้เราจะแบบค่อนข้างส่งให้ลูกค้าเราเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับเอ่อตัวไป่ตู้เนาะคือก็ลบลงเล็กน้อยแหละวันนี้อย่างที่ที่แจ้งไปนะคะ แต่ว่าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขามีการเพิ่งประกาศตัวผลประกอบการเนาะของไป่ตู้เนี่ยออกมาในไตรมาสล่าสุดนะคะ ประมาณ คิว สาม ไม่ใช่ประมาณหรอกคือ คิว สาม ปี หกแปด นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสะท้อนการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างอย่างชัดเจนเนาะรายได้รวมแล้วก็รายได้โฆษณาเนี่ยยังหดตัวนะประมาณลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แต่ว่าต้นทุนธุรกิจ เอ ไอ เนี่ยเพิ่มสูงทำให้เกิดการการขาดทุนพอสมควรเลยนะคะ ประมาณ สิบสองจุดสี่ billion ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยทางทีมเราก็เห็นว่าเอ่อตัวธุรกิจ เอ ไอ ของเขาเนี่ยนะคะยังคงเติบโตอยู่อย่างแข็งแกร่งนะคะ อย่าง เอ ไอ Cloud เนี่ยก็บวกถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ แล้วก็ Subscription Infra เนี่ยก็บวกถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะเอ่อส่วนในส่วนของ เอ ไอ Marketing สองร้อยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นของตัว Apollo Go นะคะที่เขาขยาย footprint และเป็น ยี่สิบสอง เมืองทั่วโลกนะคะอ่าทีนี้มาดูกันสักนิดนึงว่าตัว Apollo Go นี่คืออะไรนะคะของไปตู้จริงๆก็คือเป็นบริการแท็กซี่เนี่ยแหละในส่วนของ Robo Taxi เนาะก็คือเป็นเอ่อรถโดยสารไร้คนขับนะคะ ซึ่งทางไปตู้เนี่ยเขาก็พัฒนาชื่อนะคะโครงการเป็น Apollo เนาะแล้วก็คือเป็นแพลตฟอร์มการเอ่อรถเคลื่อนที่อัตโนมัติของตัวไปตู้นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีการขยายตัวแหละอย่างที่ว่าก็คือ ยี่สิบสอง เมืองทั่วโลกและตอนนี้นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพของผลประกอบการ แต่ว่าในมุมมองของทีมเราอันนี้ก็คือจากใน paper นะเล่าให้ฟังก็คือว่าเขาก็บอกว่า แนวโน้มระยะกลางถึงยาวเนี่ยยังมีโอกาสนะคะหากตัว เอ ไอ Infra แล้วก็ตัวบริการโฆษณาแบบ เอ ไอ Native เนี่ยกลับมาเป็นรายได้หลักนะคะแล้วก็ตัว Apollo Go เองเนี่ยก็สามารถที่จะพิสูจน์ ตัว Economics ได้ตามแผนของปี สองพันยี่สิบหก เนาะตรงนี้เนี่ยก็มองว่า ระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีความกดดันนิดนึงจากต้นทุนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็รายได้โฆษณาที่ค่อนข้างอ่อนตัวนะอาจจะเอ่อเรียกความเชื่อมั่นในตลาดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ฟื้นเร็วแต่ว่าทางทีมของเราเนี่ยก็แนะนำนะติดตามสัญญาการฟื้นตัวของรายได้โฆษณาแล้วก็ ตัว Margin ด้วยนะคะก็อาจจะดูที่ตัวธุรกิจของ เอ ไอ นะถ้าเร่งตัวต่อแล้วก็มี impairment ลดลงเนี่ยก็จะเป็น catalyst สำคัญที่ทำให้ตัวหุ้นเนี่ยมันฟื้นกลับคืนมานะคะแล้วก็อาจจะต้องจับตาดูความสามารถในการทำกำไรของตัวธุรกิจ Cloud แล้วก็ Apollo Go ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของมุมมองจากทีมเรานะคะแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่าถ้าดูในระยะสั้นเนี่ยในมุมมองเทคนิคเนาะอันนี้คุณภานุเขียนให้นะคะถ้าใครติดตามตอนเช้าอาจจะได้เจอคุณภานุบ้างนะคะอันนี้ก็มองว่าภาพสั้นอาจจะยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะอาจจะลองดูแนวรับนะคะตอนนี้ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ เนาะก็อาจจะดูแนวรับโทษค่ะเออใช่ สิบเอ็ดจุดสี่ แต่ว่าราคาเป้าหมายเนี่ยอันนี้เป็น Bloomberg Consensus นะก็อยู่ที่ สิบสามจุดแปด บาทนะคะอันนี้คือหมายถึงว่าถ้าเป็นราคาของในส่วนของ ดี อาร์ นะมี upside ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อาจจะดูแนวรับที่เอ่อสิบ สิบ บาทเนาะแนวต้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม อืมก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าลงมามากกว่า สิบ บาทเนี่ยก็ stop loss อยู่ที่ เก้าจุดแปด นะคะอันนี้ก็เอ่อลองดูจังหวะการเข้ากันอีกทีนึงถ้าสมมติว่ามีใครสนใจมองภาพระยะยาวเนาะสำหรับตัวไปตู้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นในส่วนของ valuation ก็จะเห็นว่าเอ่อตัว forward อี พี เอส เนี่ยก็ค่อนข้างยังไม่ได้ฟื้นตัวเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องไปกับตัวเอ่อผลประกอบการที่ประกาศออกมาเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของคาดการณ์ก็เป็นไปทางนั้นนะคะเอ่อแล้วก็ พี อี ก็ สิบสอง มันก็อยู่ในระดับเอ่อค่าเฉลี่ยเนาะก็โอเคก็ลองดูแล้วกันว่าจุดจุดที่จะเข้าเนี่ยก็อาจจะดูตามที่คุณนุบอกก็ได้แนวรับอยู่ที่ สิบ บาทนะคะ โอเคต่อไปตัวที่สองนะคะก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยวมี่ซึ่งอย่างที่ให้ดูไปตั้งแต่ตอนต้นน่ะคือมันวันนี้นะคะลบอยู่ประมาณ หกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็จริงๆในตลาดหุ้นแม่เนี่ยก็ลบในฮ่องกงเนี่ยก็ลบไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าเสี่ยวมี่มีอะไรเสี่ยวมี่เนี่ยก็คือจริงๆเนี่ยเขาก็เพิ่งประกาศเอ่อเผยงบตัว คิว สาม ออกมาเหมือนกันนะคะหลังตลาดหุ้นฮ่องกงปิดเมื่อวานนี้ก็คือวันที่สิบแปดเนาะวันนี้วันที่สิบเก้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขารายงานผลออกมาดีกว่าที่คาดนะทุกคนเอ่อโดยเฉพาะกำไรที่ทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์เลยก็คือประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม พันล้านหยวนนะคะก็คือโตถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะคะเอ่อซึ่งตรงนี้เนี่ยมันได้รับแรงหนุนเนาะมาจากรายได้ธุรกิจ อี วี ที่โตแรงนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ year on year เลยแล้วก็ แม้ว่าตัว Q on Q เนี่ยจะลดลงเล็กน้อยนะคะ ก็สะท้อนถึงความนิยมของตัว เอส ยู เซเว่น นะคะ ที่มีประสิทธิภาพด้านการส่งมอบที่ดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่ อาจจะค่อนข้างเอ่อถูก เอ่อกดดันในระยะสั้นนะก็จะเป็นในส่วนของ Margin ของตัวธุรกิจมือถือหรือว่าตัวธุรกิจสมาร์ทโฟนนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีรายได้สัดส่วนรายได้นะราว สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะของรายได้ทั้งหมดของบริษัทนะคะ ก็มองว่าอันนี้ไม่ใช่มองว่าอันนี้เป็นที่เขารายงานมานะก็เอ่อรายได้เนี่ยมันอ่อนแรงกว่าที่คาดนะคะ โดยหดตัวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ เหลือที่ประมาณ สี่สิบหก billion หยวนนะคะเอ่อ สี่สิบหกพันล้านหยวนนั่นเอง สี่หมื่นหกพัน ล้านหยวนอ่ะนะคะเอ่อนอกจากนี้เนี่ยก็มีปัจจัยกดดันอื่นนะในระยะสั้นก็คือในส่วนของต้นทุนชิป Memory นะคะที่ปรับขึ้นต่อเนื่องแล้วก็กดดันอัตรากำไรขั้นต้นของสมาร์ทโฟนนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยทางทีมเราก็เห็นว่ามันก็มี catalyst สำคัญเนาะในช่วง สามถึงหก เดือนก็คือว่าข่าวเปิดตัวโมเดล อี วี ใหม่นะคะซึ่งตลาดให้ความสำคัญสูงเพราะว่า อี วี เนี่ยก็ becoming นะกำลังจะกลายเป็นเอ่อ กำไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักสำหรับกำไรของตัว Xiaomi ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยของทีมเราเนี่ยก็มีมุมมองเชิงบวกระยะยาวนะคะจากการเติบโตของธุรกิจรถ อี วี แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยก็มีมุมมองเป็นกลางนะคะถ้าดูมุมมองเทคนิคอันนี้จากที่คุณพานุให้ความเห็นไว้เนาะก็เทรดตามกรอบขาลงนะคะคือตอนนี้มันก็เป็นในช่วงขาลงแหละก็มีแนวรับอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหก นะคะตอนนี้อยู่ สี่ เนาะ สี่จุดศูนย์เจ็ด นะคะราคาแล้วก็ราคาเป้าหมายของ Bloomberg Consensus ค่ะอยู่ที่ โทษค่ะราคา สามจุดเก้า เนาะโทษทีไม่ใช่ สี่จุดศูนย์เจ็ด ตอนนี้ราคาปัจจุบันนะคะ สามจุดศูนย์เก้า โทษค่ะ สามจุดเก้าศูนย์ นะคะราคาเป้าหมาย ห้าจุดเจ็ด Stop Loss สามจุดหกหก แนวต้าน สี่จุดศูนย์แปด นะคะอันนี้ก็อย่างที่บอกไปแหละมุมมองระยะสั้นเราอาจจะยังไม่ได้เชียร์ขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครบอกว่าโอเคไว้เก็บระยะยาวเนี่ยอันนี้ก็อาจจะดูตามแนวรับแนวต้านนี้ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับไป่ตู้แล้วก็เสี่ยวมี่เนาะวันนี้ มีคำถามนะคะบอกว่าเอ่อเทคจีนลงเยอะเลยโดยเฉพาะเสี่ยวมี่จริงๆอ่ะ คือทางทางที่งบก็ดีนะคะก็จริงๆอ่ะช่วงเนี้ยจริงๆหุ้นเทคเขาค่อนข้างที่จะแบบ sensitive เนาะทุกคนคือมันไม่ใช่ว่าแค่งบดีแล้วหุ้นจะขึ้นแต่เป็นว่างบดีแล้วตรงตามใจนักลงทุนสิ่งที่คาดหวังไหมคือดีแต่ดีไม่เท่าที่คาดหวังก็ลง ร่วงกันหมดเลยนะคะแล้วก็จริงๆ sentiment ของทั่วโลกมันก็อาจจะแบบอ่าเป็นช่วงช่วงลบด้วยนะคะอ่าอย่างเช่นคุณคุณโชจิโกะนะคะบอกว่า Xiaomi โดนประเด็น Memory Chip ที่มี cost สูงจาก เอส เค Hynix ครับ sector อี วี ช่วยทำให้งบดีใช่เลยอันนี้ก็ตรงกับที่ทางทีมเรา เอ่อเล่าไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็คือว่า อี วี เนี่ยคือจะมาเป็นแบบแรงขับเคลื่อนหลักแล้วแหละ แล้วก็เอ่อ Memory Chip เนี่ยมี cost ที่สูงอ๋ออุ๊ยขอบคุณคุณโชจิโกะมากเลยค่ะ ช่วยตอบด้วย <laughs> ไม่ได้เป็นลูกค้าแต่เล่น ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าเล่น ดี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ย จริงๆ เราก็นับเป็นลูกค้านะเออ คุณนิคม เอ่อ บอกว่าสวัสดีครับ คุณเตยสวัสดีค่ะ โอเค เอ่อ โอ้ มีคนคอมเมนต์เยอะเลย อาจจะไม่ได้ตอบครบทุกคนนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไม่ได้เนื้อหา โอเค แต่ว่าขอบคุณมากเลยที่ทักทายกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ โอเค สวัสดีครับคุณเตยเสี่ยวมี่ลงไม่หยุดเลย ใช่ ลงเยอะมากนะคะ แต่ว่าก็ระยะสั้นเนี่ยก็ต้องต้องระมัดระวังกันนิดนึงแหละทุกคน เออ ต้องค่อยๆดูไปนะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อในช่วงถัดไปนะคะ ก็เป็นช่วงที่สองค่ะ Market Vibe Check ค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ พอเข้าสู่ช่วง Market Vibe Check เนาะ วันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของฝั่งทางอเมริกากันบ้างนะคะ ว่าเรามีอะไรมาเล่ากันเนาะ ก่อนที่จะตลาดเปิดนะคะ Pre Market นะ ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เรื่องแรกก่อนมีอันนี้ขอเล่านิดนึงถึง Google นะ จริงๆเป็นหุ้นแบบว่าที่เราค่อนข้างที่จะ อ่ะ ดูดูอยู่แล้วกัน อย่าเรียกว่าลูกรัก อ่ะ อุ๊ย แอบบอก เออ ไม่ใช่หุ้นลูกรักนะคะ แต่ว่าเป็นหุ้นที่เราดูๆอยู่แล้วกัน เออ ก็อันนี้ก็มีข่าวใช่ไหมว่าคุณปู่ Warren Buffett เนี่ยเขาก็ เออ เพิ่งเข้าซื้อใช่ไหม แล้วก็เมื่อวานเนี่ยนะคะ เขาก็มี เอ่อ ออกมาประกาศเปิดตัว Gemini สาม Pro นะคะ อ่านว่าอะไร Gemini สาม Pro เนาะ เออ ก็คือเป็นตัวโมเดล เอ ไอ รุ่นแรกในตระกูล Gemini สาม นะคะ ก็อันเนี้ย Google เขาก็เคลมแรงนะ เขาก็บอกว่าเป็นบริษัท โทษค่ะ เป็นโมเดลที่ฉลาดที่สุดเท่าที่บริษัทเคยสร้างมาเลยนะคะ ก็ เอ่อ มีความโดดเด่นในเรื่องของความสามารถในการวัดผลในระดับสูงนะคะ แล้วก็ความเข้าใจข้อมูลได้หลายรูปแบบเนาะ หรือที่เรียกว่า Multi Model Understanding นะ โอ้โห ดูเก่งมากนะคะ ก็ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ค่อนข้าง strong เลยจากฝั่ง Google นะ เพราะว่าปล่อยออกตลาดทันทีเลยในรูปแบบ Preview นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในระบบนิเวศของ Google ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าแล้ว Gemini สาม Pro เนี่ยมัน เอ่อ มีความสามารถที่โดดเด่นอะไรขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้ก็บอกว่าเขาก็อัปเกรดแหละจากตัว สองจุดห้า Pro เนาะ แล้วก็ เอ่อ ให้แสดงความสามารถในการให้เหตุผลระดับสูงมากนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้รับการยกย่องด้วยว่าเป็น Vibe Coding นะคะ แล้วก็เป็น Agentic Agentic นะ เออ สำเนียงไม่ดี <laughs> ที่ดีที่สุดที่ Google เคยสร้างมานะคะ ก็เอ่อสามารถใช้สร้างโค้ดแล้วก็ดีไซน์เว็บไซต์แอปพลิเคชันจากเอ่อตัวคำสั่งได้นะคะ หรือแม้แต่พวกเป็น Visual Sketch นะคะ Visual Sketch นะหรือว่าเป็นพวก Workflow อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อนอกจากที่เขาจะเปิดตัวแล้วเนี่ยจริงๆมีอีกอีกอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Google เนาะก็คือว่าคุณซันดาพิชัยอ่า ซี อี โอ ของ Google เนี่ยจริงๆเขาแอบมามามีเอ่อความเห็นเอ่อมีให้สัมภาษณ์นิดนึงนะคะกับทาง บี บี ซี News เนี่ยเขาก็พูดมาว่าแบบเอ่อถึงเรื่องของฟองสบู่ เอ ไอ อันเนี้ยเขาก็มีการให้ความเห็นนะคะ ซึ่งเอ่ออันเนี้ยคุณซันดาพิชัยเนี่ยเขาก็มีความเห็นเอ่อประมาณนี้นะ อันนี้คือ keyword เลยคำว่าไม่มีบริษัทไหนรอดพ้นฟองสบู่ เอ ไอ ได้ รวมถึง Google เองก็ด้วยนะคะ พอพูดมาแบบนี้คนก็แอบตกใจนิดนึงนะว่าโอ้ยขนาด ซี อี โอ Google ออกมาพูดขนาดนี้เนี่ย เออ ก็ต้องเริ่มเสียวแล้วแหละว่าเอ้ยหรือว่ามันฟองสบู่จริงๆหรือเปล่านะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณซันดาเขาก็พูดว่าโอเค ช่วงเนี้ยมันมีเม็ดเงินลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ แต่ว่าก็มองว่ามีเหตุผล รวมทั้งตัว Google เองเนี่ยจริงๆเขาก็ค่อนข้างที่จะลงทุนจ่ายหนักไปเลย จากประมาณสัก สี่ ปีก่อนเนี่ยใช้งบ CAPEX เนี่ยไม่ถึง สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แต่ว่าปีนี้คาดว่าจะไป เก้าหมื่น ล้านเหรียญเลยอะคือเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อทุ่มทุนไปเยอะเนาะ แล้วก็จริงๆทั้งตลาดเนี่ย Big Tech เนี่ยนะคะ ก็ถล่มไปในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ น่าจะทะลุ หนึ่ง trillion ดอลลาร์ไปแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว เออซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องจ่าย เขาก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย เออทุ่มทุนไปเยอะมันดูแปลก มันดูแบบเยอะไปหรือเปล่านะ แต่ว่าเขาก็มองเห็นว่ามันมี real demand จริงๆนะคะ ก็คือมีความต้องการจริงๆนะจากเอ่อของคนที่จะต้องใช้ในเรื่องนี้นะคะ ก็มองว่าค่อนข้างสมเหตุสมผล อันนี้คือความเห็นของเขานะ แต่ว่าเขาก็เตือนด้วยเรื่องของการลงทุนแบบเยอะเกินไปนะคะ หรือว่า overshoot คือแม้พื้นฐานจะดีเนี่ย แต่คุณซันด้าเขาก็ยอมรับว่าน่าอาจจะลงทุนเกินความจำเป็นหรือเปล่านะคะ อืม แต่ว่าเขาก็พูดถึงอีกว่าแบบ อ่า ก็มีคำถามเนาะในในบทสัมภาษณ์เนี่ย เขาก็ถามว่า เออ แล้วมันจะคล้ายๆกับช่วง ดอทคอม ไหม ที่มันเป็นฟองสบู่หรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า โอเค มันก็ เอ่อ มันก็คล้ายกันตรงที่ว่าจำนวนเงินมหาศาล เม็ดเงินมหาศาลเนี่ย มันหลั่งไหลเข้าไปในธุรกิจที่ยังพิสูจน์อะไรไม่ได้ เออ แต่เมื่อฟองสบู่แตกเนี่ย ทุก เอ่อ บริษัทก็อาจจะถูกกระแทกในพร้อมกันนะคะ แต่ว่าเขาก็มองว่าแม้ว่าจะมีความเจ็บปวดจากธุรกิจอินเทอร์เน็ตหรือว่า ดอทคอม ในช่วงก่อนเนี่ย แต่เขาก็มองว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเนี่ยอินเทอร์เน็ตก็กลายเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนโลกอยู่ดี เออ เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่า เออ เอ ไอ ก็น่าจะเป็นเส้นทางเดียวกันเหมือนกันนะคะ ก็มันก็คงจะมีช่วงเวลาที่โหดที่สุด แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ผ่านมาได้ ซึ่งเขาก็มองว่า Google เนี่ย ถ้าสมมติว่าฟองสบู่แตกอ่ะ ก็คงจะเจ็บแหละ แต่ก็เตรียมล้มแล้วก็ลุกให้เร็วกว่าใคร อ่า โอ้โห เขาก็แบบ อ่ะ ก็มองแบบ คือไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะไม่ได้มองในแง่บวกขนาดนั้น ไม่ใช่มองในแง่บวก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร optimistic อะหมายถึงว่า เออเขาเรียกอะไร ภาษาไทยจำไม่ได้ ไม่ได้ optimistic ขนาดนั้น เขาก็วางตัวแบบว่ามองเห็นว่า เออ อาจจะมีความเสี่ยงที่มันจะเกิดตัว bubble แตกได้นะคะ แต่ว่าเขาก็เหมือนเตรียมรับมืออะอ่าว่าอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่า เออเขาก็มีการทุ่มงบนะ สร้างโครงสร้างพื้นฐานชิปศูนย์วิจัยอะไรเองด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ ก็เตรียมที่จะแบบสร้าง ecosystem เอ ไอ ของตัวเองด้วย เพื่อไม่ต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์รายเดียว เช่นแบบอาจจะต้องพึ่งพาอ่า NVIDIA เจ้าเดียวหรอเขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นนะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของเขา ซึ่งในส่วนนี้ Google เนี่ยแอบไปดูมาเนาะ ช่วงนี้มันก็แบบมีอ่าปรับขึ้นปรับลงอะไรเล็กน้อยแหละ แต่เตยก็มองว่าจริงๆเนี่ยช่วงราคาสามสองร้อยกว่าเนี่ยสองร้อยสี่แปดสิบสี่จุดสองแปดเนาะ ก็ช่วงนี้มันก็ปรับอยู่ประมาณนี้เนาะสองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบสี่ อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ยังมี potential upside นะคะ อันนี้ก็ดูมาจากตัว Bloomberg Consensus เหมือนกันก็ return potential อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้แบบเฉลี่ยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วแต่ละโบรกเกอร์ใหญ่ๆเนี่ยก็อย่างเช่น อืม ใครล่ะ เออ ชื่อไม่ค่อยรู้จักเลย อ่ะเขาก็ให้แบบสามร้อย สามร้อยกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ เออ อันนี้ก็ประมาณนี้ แต่ว่า เออสำหรับวันนี้เนี่ยจริงๆ นอกจาก Google แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ต้องมีการจับตาดู NVIDIA กันใช่ไหม จากวันก่อนที่เตยทำภาพให้ดูนะคะ ที่เป็นตัว Calendar เนาะ Earnings ก็วันนี้ NVIDIA ประกาศนะคะ ก็รอติดตามกันเลยนะคะ ซึ่ง เอ่อ ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ ช่วง สองสาม วันวันนี้ก็แบบลบโชว์ไปเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าในส่วนตัวที่มีการประกาศออกมาแล้วเนี่ย อันนี้แอบเห็นตัว Amer Sport นะทุกคน คือที่เราเล่าไปใช่ไหมว่าเขาเป็นแบรนด์ เอ่อ ตัวเขาเรียกอะไรอะ แบรนด์ เอ่อ เครื่องแต่งกายแหละ อ่า แบรนด์เสื้อผ้านะ ก็มี Arc'teryx หรือว่ามี Wilson มี Salomon เนาะ ที่เป็นรองเท้าเนี่ย โห ตัวนี้ก็พอประกาศมาเมื่อวานก็มีการปรับขึ้นนะ เออ แอบให้ดูนิดนึงละกันว่า อันนี้คือ Amer Sport นะคะ ก็บวกไปเลยประมาณ แปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ถามว่าผลประกอบการของเขาเนี่ย มันก็โอเค รายได้มันก็เพิ่มแหละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะ ก็เกินความคาดหมายการคาดการณ์ทั่วไปนะ แต่ว่าก็ มีการปรับตัวขึ้นแหละ แต่ว่าก็มันก็มีความเสี่ยงที่อาจจะจับตามองว่า โอเค เทรนด์ในตัว เอ่อ Premium Technical อย่าง Arc'teryx หรือว่า Salomon เนี่ย ที่เติบโตโดดเด่นเนี่ย โดยเฉพาะในฝั่งจีน แล้วก็เอเชียแปซิฟิกเนี่ย มันจะคงอยู่นานไปแค่ไหน เออ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าจับตาดู แต่ว่าก็แอบมาเล่านิดนึงว่า โอเค เขาก็ค่อนข้างที่จะ โอเค ผลประกอบการมันก็ออกมาดีอะนะ แล้วก็มีตัว consensus ที่มีเอ่อ return potential เนี่ยก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้ก็ที่ไปดูมา เจ พี Morgan ให้ไว้ที่ ห้าสิบ เหรียญเนาะ ตอนนี้ราคาอยู่ เอ่อ สามสิบสามจุดสามหก เนาะ แล้วก็มีทางไหนอีกล่ะ Bernstein Bernstein นะคะ เอ่อ สี่สิบหก Morgan Stanley สี่สิบ อ่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับตัว Amer Sport โอเค แอบดูคอมเมนต์นิดนึงวันนี้เล่าไปแบบ <laughs> รวดๆๆเลยนะคะ เออ ขอโทษด้วยทุกคนวันนี้อาจจะแบบพูดเร็วไปหรือเปล่านะ โอเค อุ้ยคุณสมรัยอยู่บอกว่า Xiaomi ราคาปิด สามจุดหกหก ใช่เลย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ เตย เตยบอกไปผิดเหรอเมื่อกี้ อ๋อ สามจุด เดี๋ยวนะคะ เออ สามจุดหกหก จริง สามจุดเก้า เป็นราคาที่ขึ้นใน paper เนาะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณสมรัยยูนะคะ โอเค เอ่อ ซี เอ ที แอล ลงแรงมาก เออ ใช่ แต่มีปรับตัวขึ้นมานิดนึงอะนะคะ คุณสุรชัยบอกว่าคืนนี้เดือดแน่เลย เออ คุณสมรัยอยู่ optimistic มองในแง่ดี <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ ก็ลืมนึกคำไม่ออกบางทีช็อต <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับ BLSdaily Night Session เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา engage นะ แล้วก็พูดคุยกันทุกๆวันอบอุ่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะได้เจอกันอีกนะคะ ในอนาคตก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมเจอน้องนุกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องนุกกลับมาไลฟ์และก็อย่าลืมนะฝากคำถามนะว่าเออเป็นไปจีนเป็นไงบ้าง เขายังไม่ได้เล่าใช่ไหม เพราะว่าเขาไปจีนกลับมาวันอาทิตย์อะยังไม่ได้ยังไม่ได้มาไลฟ์เลย เออ อาจจะถามคำถามก็ได้ว่าที่ไปเซี่ยงไฮ้เป็นไงบ้าง ที่ไป Tesla Showroom Unitree Sensitive Time เห็นเขาไปทำแบบเหมือน เอ ไอ สร้างหน้าทำอะไรสักอย่างด้วยนะคะ ยังไงก็ลองรอถามน้องนกพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ เอ่อ ทุกการติดตามนะคะ ทุกคนก็ยังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ